สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินนมชมวิวค่ะ เย้ วันนี้นะคะเพียวพามากินนมชมวิวนะคะ ที่ร้านชิโกะค่ะที่สุขุมวิท 53นั่นเองนะคะ จะบอกว่าข่าวดีนะคะคือแบบว่าคนที่รักแมวรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่ชอบมากๆเพราะว่าร้านนี้นะคะ มีคาเฟ่แมวเลยคือแบบว่าคุณสามารถเล่นแมวได้ด้วย แล้วก็เอาแมวของคุณนะคะมาเล่นที่นี่ได้ด้วยนะคะ เป็นร้านกาแฟร้านชานมมีร้านขนมปัง แล้วก็มีร้านช้อปปิ้งหน่อยๆเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะไปชมความน่ารักของแมวเหมียวนะคะดูวิ่งผ่านเต็มไปหมดเลยอยากกอดแมวแล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะคะติดตามรายการของเราได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะที่ช่องสวัสดีทีวีจาน PSI 69 ค่ะ แล้วก็ GMZ ช่อง 39นั่นเองค่ะ ตามเพียวมาดูวิวกันเลย เดี๋ยวเพียวไปชิมขนมอร่อยอะไรกันด้วยไป คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเพียวก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ ชื่อว่าร้านอะไรเราต้องมาสัมภาษณ์กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณชิโกะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณชิโกะคะวันนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่าชื่อร้านชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อร้านชิโกะนะคะ
ชื่อร้านชิโกะคือตั้งชื่อเป็นชื่อของเราเองเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอยากจะทราบว่าที่มาของร้านแล้วก็แรงบันดาลใจได้มาจากอะไรคะ
ได้มาจากของชิโกะเองนะคะ คือว่าออกแบบเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าชิโกะก็ชอบตกแต่งเขียนมันขอโทษนะคะคือ
ค่ะ
คิดตกแต่งบ้านแล้ว
ตกแต่งบ้าน
ค่ะแล้วก็ชอบแมวด้วย
ชอบแมวชอบตกแต่งนู่นนี่นั่นก็เลยแบบว่าแต่งร้านมาเลยละกันที่เราชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วภายในร้านของเรานะคะ มีมุมอะไรบ้างคะเขาเรียกว่ามุมอะไร
ค่ะ คือตัวนี้นะคะมีคาเฟ่นะคะจงคาเฟ่แล้วก็ขายของด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นทั้งแบบคาเฟ่มันมีกาแฟมีชานมมีอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีขนมปังขายไอติม
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีโซนที่แบบว่าขายของด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นของฝากกล่องแบบว่าของกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
ใช่มีเยอะๆนะคะค่ะ
เยอะมากแอบเห็นด้วยเดี๋ยวจะไปเดินเล่นนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การตกแต่งนี่คือแบบออกแนวไหนคะแบบนี้เขาเรียกว่า
โอแนนนี่คืออันนี้ก็คิดเองนะคะรู้สึกว่าค่ะคือว่าเหมือนกับว่าเป็นบ้านเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
คิดเอง อ๋อ ค่ะค่ะเออนะคะแล้วก็ความชื่นชอบแมวค่ะเห็นแบบว่า คือชอบมาตั้งแต่เด็กหรือว่ายังไงคะ
ค่ะชอบตั้งแต่เด็กนะคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยแสดงว่าที่บ้านที่ญี่ปุ่นก็
ค่ะค่ะ มีแมวตลอดเลยนะคะค่ะ
มีแมวด้วยโอ้โหแล้วแต่ตอนนี้คือในร้านมีกี่ตัวคะ
12ตัวค่ะ
มี12ตัวแล้วที่บ้านที่อยู่อ๋อที่ไม่ใช่ร้านนี่คะมีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มี5ตัวอีกนะคะค่ะ
อีกห้าตัวโอ้โหแสดงว่ารักแมวมากจริงๆ
รักแมวจริงๆค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นในร้านมีช้างด้วยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าชานี่คือเป็นไทยๆค่ะ
โอ้เป็นไทยๆโอ้คุณชิโกะน่ารักมากนะคะเพราะว่าช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของเมืองไทยแสดงว่าคุณชิโกะก็เอาความตรงนี้มาใส่ในร้านตัวเอง
อือฮึใช่ อือฮึ
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็อาหารนะคะมีสไตล์ไหนบ้างคะ
สไตล์นี้อาจจะผสมญี่ปุ่น
ผสมญี่ปุ่นนิดหน่อยแล้วก็มีไทยๆด้วยใช่ไหมคะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ คือว่ามัน ไม่ใช่ไทยๆนะคะจะเป็นคิดเองนะคะคือค่ะค่ะ
ไม่ใช่ไทยๆ อ๋อคิดเอง ค่ะก็มีคนญี่ปุ่นทานได้แต่ว่าคนไทยเนี่ยที่ไม่มีอาหารไทยแต่ว่าก็ทานได้เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าขนมปังไอศกรีมอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็คนที่มาเนี่ยสามารถที่จะให้อาหารน้องแมวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ด้วยค่ะค่ะ
อ๋อให้อาหารน้องแมวได้เล่นได้แล้วอย่างนี้เราสามารถเอาแมวของเราเองมาที่ร้านได้ไหมคะ
ได้แน่ๆนะคะ <chuckles>
ได้ แสดงว่าอุ๊ยถ้าสมมติว่าเพียวเป็นคนที่ชอบแมวมากก็เอาแมวมาเล่นได้ด้วย
ได้เลยค่ะค่ะ
อย่างนี้เคยมีลูกค้าเอาแมวมาที่นี่ไหมคะ
มีเยอะนะคะ
มีเยอะ
ค่ะค่ะ
แล้วเขาเกิดอาการแบบว่า แมวฉันไม่ชอบแมวตัวนี้ตัวนี้มีไหมคะแบบขู่กันอย่างเงี้ย
ใช่บางตัวก็มีนะคะค่ะค่ะอืม
ใช่ไหม บางตัวก็มี แต่บางตัวเขาฝึกการที่แบบว่าชินกับคนเยอะๆก็ไม่เป็นไรแต่บางตัวเนี่ยไม่เคยเจอแมวเลยไม่เคยออกจากบ้านก็จะแบบ
ค่ะ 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 อืมค่ะมีบ้างค่ะ <chuckles>
ขู่กลัว ใช่ แล้วอย่างนี้ดูแลยากไหมคะ
ดูแลยากไหมคือที่ร้านเนี่ยที่ร้านแมวนะคะดูแลไม่ยากนะคะ
ไม่ยากค่ะแสดงว่าเขาเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนแต่ว่าเราก็จะมีที่เขาข่วนเล็บข่วนเล็บใช่ไหมคะ
อือฮึค่ะ อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อย่างนี้คือแบบแล้วสมมติเขาอึเขาฉี่เขาจะมีที่ของเขาไหมคะ
อือฮึ ค่ะมีข้างนอกนะคะก็จำได้เวลารู้สึกก็ไปข้างนอกเองนะคะ
อืม ใช่ ใช่เพราะว่าแมวเนี่ยพี่ก็เลี้ยงเหมือนกันเขาจะแบบว่าต้องมีทรายเพราะว่าอึอึหรือว่าแบบชิงช่องก็จะแบบกลบเพราะว่าแมวเป็นอะไรที่แบบว่ารักษาความสะอาดมากใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 อืม อืม ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ประมาณนี้นะคะก็อยากทราบว่า signature ของที่ร้านคืออะไรคะเป็นพวกอะไรเอ่ย
ค่ะ คือว่าวันนี้นะคะ signature ค่ะ
ค่ะ
แอปเปิ้ล jumbo honey toast
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ว้าวอันนี้คือคุณชิโกะคิดเอง ว้าวอันนี้คือเอาไอเดียมาจากญี่ปุ่นหรือว่าคิดที่นี่เลยคะ
จริงๆว่า jumbo honey toast นี้คือไอเดียมาจากญี่ปุ่นนะคะ
ไอเดียมาจากญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะเล็กๆคือขาย jumbo honey toast
อื
แล้วก็
ม
เอ๊ะน่าอะไรดีนะคือคิดเองนะคะก็เลยวางแอปเปิลกับ
ค่ะค่ะ
cinnamon แทนค่ะ
อ๋ออันไหนคือแอปเปิลคะ
แอปเปิลนี้นะคะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็โรย cinnamon ค่ะ
โอ้ยน่ากินมากๆเลย ว้าว ค่ะแล้วก็นี่คืออะไรคะ
อันนี้ green tea คาปูชิโน่นะคะ
Green tea โอ้โหแล้วก็เราก็เติมอันนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะถ้าเราชอบหวาน
ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะค่ะ
และนี่คืออะไรคะนี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแล้วก็กล้องดูอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้เป็นสกมเป็นแมว
เป็นแมวเว้ยเป็นแมวถ้าคนชอบแมวบางคนก็จะแบบกินไม่ลงน่ารักอะสงสารแต่บางคนก็เออชอบไม่เป็นไรก็มันน่ารักดีอะไรเงี้ยอันนี้คือชีสใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเนยนะคะกับแจมกับ
โอ้เป็นเนยกับแยม
ค่ะค่ะ
โอเคแล้วเขากินยังไงคะก็คือแบบเอามาแต้มๆ
ค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะค่ะแล้วแต่ชอบค่ะ
โอเคนี่คือ signature ของทางร้านนะคะ
อือฮึ ค่ะ
น่ากินมากๆราคาแพงไหมคะ
อันนี้130 บาท
130 บาท
อันนี้80 บาท
ไม่แพงเลยนะ130 บาทนี่80 บาทได้ตั้ง3ชิ้น
อือฮึ
แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ 90 บาท
90 บาท ราคาน่ารักมากเอ้ยแล้วน้องแมวของที่ร้านนี่คือแบบว่าเคยมีไหมคะลูกค้านั่งๆอยู่กระโดดมาเล่นด้วย
ขอบคุณนะคะ ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยเขาจะรู้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากเดี๋ยวเราลองมาชิม
อืม
signature กันเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะทานกับไอศกรีมนะคะ
อ่า อันนี้คือแอปเปิลข้างบนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องหั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะหั่นลงมา
ค่ะ หันลงมาค่ะ
อุ้ยน่ากลัวหนูกลัวมันพัง หั่นยังไงดีนะไม่เคยหั่นเลย เอาข้างในเป็นขนมปัง
อืมค่ะ ค่ะหานเลยค่ะค่ะ
เฮ้ยหั่นยังไงน่ากลัว อึ๊บอึ๊บไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อือฮึไม่เป็นไรค่ะ
แมวในร้านนี่มาจากที่ไหนบ้างคะ
แมวนี้คือมาจาก ข้างนอกนะคะคือว่า ผมรักแมวใช่ไหมคะคือว่าถ้าคือว่าเจอแมวทิ้งแมวจรก็สงสารกลับเอากลับบ้าน
ค่ะรักแมว อ๋อสมมุติว่าเจอแมวข้างนอกแล้วแบบว่าเขาโดนทิ้งแล้วเราเห็นเราแบบว่าจับต้องได้แล้วก็อุ้มมาเลี้ยงอะไรอย่างนี้
อืม ก็ ใช่ใช่ประมาณนี้ก็เยอะนะคะ
ค่ะบางทีเขามาหาเราเองที่ร้านแล้วก็เลี้ยง
ค่ะ
โอ้โหสวยยังใจบุญอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ มาชิมกันเลยนะคะตักขนมปังแล้ว แล้วก็ต้องมีไอศครีมด้วยใช่ไหมคะไอศครีมนิดหน่อย
นิดนึงค่ะ
โอเคทำอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชิมก่อนนะ
อืม
อือหือ หอมมันหอมอะไรอะคะ
หอมรู้สึกว่าหอมน้ำผึ้งกับเนยนะคะ
มีน้ำผึ้งด้วยเหรอคะ
ค่ะ
หอมมากๆแล้วก็ไอศครีมทำเองไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ทำ <laughs> ค่ะสั่งมาค่ะ
อ๋อสั่งมาแต่ว่าขนมปังเราทำเอง
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
อร่อยมากๆคุณผู้ชมคะ ชอบใครที่ชอบทานนะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะ
เป็นค่ะ
อันนี้มากกว่า คุณชิโก้ชอบมากเลยอะเวลาที่เสิร์ฟน้ำจะมีแบบว่า ทำไมอะคะทำไมมีรายละเอียดแบบน่ารักขนาดเนี้ย
ไม่ก็ ของชิโกก็โอ้ยถ้ามีอะไรชอบก็อย่างเงี้ย
เอาแบบอะไรก็ตามที่มันน่ารักความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอาไป ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอชิมเลยนะคะ
ค่ะ อาจจะไม่ค่อยหวานนะคะ
อืม อืม มันหอม
อือฮึ
หอมมากๆกลมกล่อมแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่าชอบทานหวานก็สามารถเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากๆเลย อ้าวไม่ลงไม่ลง ต้องทำอย่างนี้ไหมคะให้มันลงไปข้างล่าง
ค่ะ ของด้วย
คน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  โอเค หอมจังเลยชาเขียวนี่เอามาจากญี่ปุ่นหรือว่าเมืองอ๋อมาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะค่ะชาเขียว แท้ๆนะคะ
ชาเขียวแท้ๆต้องที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะชอบมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
หนูชอบกินอาหารญี่ปุ่น
โอ้ยินดีค่ะ
อ๋อคุณชิโกะชอบกินแบบว่าแซลมอนไหมคะปลาดิบ
ชอบมาก
พูดแล้วก็อยากไปกินนะคะที่ร้านมีไหมคะ
ที่ร้าน
ไม่มีมันเป็นแนวแบบ
ขอบคุณนะคะไม่มีแซลมอนนะคะ
<laughs> มันเป็นแนวแบบว่า
ค่ะ
ร้านเหมือนกาแฟร้านแบบว่าชาร้านอะไรอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ แล้วก็มีขนมญี่ปุ่นด้วยนะคะเป็นโมจินะคะ
ขนมญี่ปุ่นอะไรคะ อืมมีโมจิอันนี้นำเข้าใช่ไหมคะนำเข้าว้าวเท่าไหร่คะขายยังไงเอ่ย
อืม ค่ะนำข้าวค่ะ คือเบสิบบาทนะคะ
อืม
เบสิบบาทค่ะ
ถูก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 เอง อืม อืม
อาจจะเป็น
เติมหวานไปแล้วอร่อยมากเลย เพราะอร่อยภาษาญี่ปุ่น
โออิชิ
โออิชิ <laughs> โออิชิแล้วก็ มีอีกคำหนึ่งไหมคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ๊ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยうまいおいしい
โออิชิคำเดียว
おいしいうんおいしい
โออิชิอืมโอเคค่ะ โออิชิ อือหือ อร่อยแล้วนี่นะคะเขาต้องเอา เดี๋ยวนะคะเก็บอันนี้ก่อน เราจะกินให้หมดเลยนะอร่อยมากๆเลย
อืม
<laughs> ชอบชาเขียว นี่นะคะก็จะ เขาต้องเอาเนยใช่ไหมคะ
ค่ะทานนิดนึงค่ะ
ทาทาตรงไหนตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะที่เราจะกิน
ตรงไหนก็ได้ หน้าก็ได้ตัวก็ได้
<laughs> ทาหน้าน้องแมวเลยแล้วกัน ฉันจะกินแมวแล้วนะ
อืม
<laughs> บางคนเขาก็รักแมวก็ไม่กล้ากิน
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยกโชว์ อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูก่อน ขนมปังสามอันนี้คือเป็นรูปแมวนะคะแล้วก็นี่จะมี เนยให้ค่ะเพื่อที่จะแบบทาเนยลงไปแล้วก็ใส่แยม
อืม อืม
ทาแยมลงไปด้วยแล้วค่อยกินนะคะ เห็นยัง เดี๋ยวทาก่อน เป็นคนที่ชอบทาเนยเยอะๆอร่อยค่ะชอบ
อืมก็อร่อยดีนะคะ ค่ะ
ไม่อ้วนเป็นคนกินยังไงก็ไม่อ้วน <laughs> เป็นไหมคะแบบที่ญี่ปุ่นชอบกินไหมคะแบบว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบกินแล้วอ้วนแล้วต้องมีอาหารเสริมมาช่วยมีไหมคะ
โอ้ยจ๋าจังเลย อืมก็มีบ้าง
มีบ้างใช่ไหมเพียวเหมือนกันแบบมีปัญหาเรื่องแบบกินแล้วก็ลงพุงแต่แบบว่าพอได้กินดีเลล่ากินไงก็ไม่อ้วน
อืม อืม
<laughs> เป็นอาหารเสริมของประเทศไทยที่แบบ สุดยอดกินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ อืมใส่แยมก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะใส่แยมนิดหน่อย ใส่แยมนิดหน่อย กินแล้วนะ จิ้มจิ้มอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
กินก่อนนะ อืม
ไม่มีหน้าเลย
อืม อืม ขนมปังทำจากที่ไหนคะ
เป็นทำเองนะคะอันนี้เป็นค่ะเรียกว่าสุโกนนะคะอาจจะ
ทำเอง อืม
เป็น คล้ายๆกับคุกกี้แต่ว่าอาจจะ
คล้ายๆคุกกี้แต่มันอร่อยอ่ะแล้วมันหอมแบบหอมกลิ่นเนยแล้วก็แบบมีหวานๆเปรี้ยวๆนี่นะของแยม
อืม อืม ค่ะ
น่ารักอ่ะอร่อยด้วย อืมอืมอืม กินเนยก่อนได้ไหม คุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
อร่อยมาก
เพราะว่าที่ร้านนี่มีผู้จัดการด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ผู้จัดการธรรมดาธรรมดาแบบเรานะคะ เป็นผู้จัดการแมวเหมียวนั่นเองค่ะ แสนรู้มากๆเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ ชื่อว่าชีโร่นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเขานะคะเป็นผู้จัดการของแมวทุกตัวที่นี่ ดูแลความเรียบร้อยของที่นี่แล้วก็เป็นคุมแมวทุกตัวที่นี่เลยนะคะ มาพบกับชีโร่กันเลยค่ะ
ๆค่ะชิโร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องนู่น
ชิโร่
อันนี้ชิโร่นี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
คือตั้งแต่เปิดร้านประมาณ10 ปีนะคะ
ประมาณ10 ปีนี่เขามายังไงคะ
ค่ะ
เอามาจากญี่ปุ่นหรือว่า
ไม่ค่ะคือแม่เขานะคะคลอดที่นี่นะคะ
ค่ะ แม่เขาคลอดที่นี่แล้วแม่เขาก็ทิ้งไป
ค่ะ ค่ะก็เลยอยู่กับชิโกะตลอดนะคะค่ะ
อืม โอ้ก็เลยอยู่กับชิโกะก็กลายเป็นว่าลูกรักเลย น่ารักมากโหอยู่มา10
<chuckles>
ปีแล้วอ้วน อันนี้เป็นตัวผู้ใช่ไหมคะ
ตัวผู้ค่ะค่ะ
แหม เชื่องมาก ได้ข่าวว่าตัวนี้คือฮอตมาก เป็นแบบว่าคล้ายๆว่าแบบเป็นขวัญใจของลูกค้าที่นี่นะคะเพราะอะไรคะ
อือฮึใช่ คือว่าลูกค้าประจำนะคะโทรมาจองชิโร่ด้วย
ลูกค้าประจำโทรมาจองชิโร่โอ้เพราะอะไรอะค่ะแบบเขาชอบมาก
ค่ะ ชอบมากค่ะเพราะว่า
ต้องแบบว่าชิโร่ว่างไหมชิโร่อยู่หรือเปล่าจะมาเล่นกับชิโร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาสวยที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็นิสัยดีนะคะดูแลดีค่ะ
นิสัยดีเชื่องเชื่องเพราะว่าบางตัวเนี่ยคือแมวไทยตัวอื่นเนี่ยเขาจะติดนิสัยแบบว่า
อืม อือฮึ
ค่อนข้างแข็งกระด้างหน่อยแบบว่าเขาจะเป็นคนที่สู้ชีวิตออกไปโพดโลดโผนข้างนอกเขาก็จะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาจะเรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยน่ารักื
อืม ค่ะ ค่ะ อ ม
มีเขารู้ว่าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเขารู้ใช่ไหมคะว่าใครเลี้ยงเขามา
ใช่เขารู้นะคะค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าบางตัวเรียกมันไม่ค่อยมาแต่ถ้านี่คือเรียกชื่อปุ๊บนี่วิ่งมาเลยนะคะแสนรู้มากๆเลย
ค่ะ
น่ารักเลยดีๆมอ่งมองมองมองเลยมองมามีเอ๊ะมองมามี
ชิโร <chuckles> นี่ไปไหน
จะไปไหนจะไปไหนเขินเขินกลัวกลัวกลัวกล้องเมื่อกี้ทำเสียงดังวิ่งหนีใหญ่เลย
<chuckles> ใช่
<laughs> รู้ไหมคะว่าเวลาที่แมวเขาแบบว่าหางตกหรือหางงอมันแสดงอาการยังไงเรารู้ไหมคะ
อืม คือรู้ค่ะค่ะ
เรารู้ อย่างเพียวเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยบางทีถ้ามันร้องบ่อยๆมันแปลว่าอะไรคะหิวข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หิวข้าวด้วยแล้วก็อ้อนด้วยอืม
อ๋ออ๋อคือเราเขาร้องคือเขาอยากให้เราอุ้มเขาอยากให้ลูบเขา
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เพราะบางทีไปคิดว่าอยากออกไปข้างนอกหรือเปล่าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมก็แล้วแต่นะอื
อ๋อ
มีบ้างค่ะ
แสดงว่าถ้ามันร้องหนูก็จะต้องดูว่าข้าวหมดหรือเปล่าน้ำหมดไหมทรายสะอาดหรือเปล่าต้องอุ้มเขาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนที่รักแมวมากตกแต่งร้านก็เกี่ยวกับแมวและของที่ขายก็เกี่ยวกับแมวอย่างเช่นที่เราวางไว้เนี่ยคุณผู้ชมคะเห็นมาในโต๊ะเนี่ยก็เป็นของที่ขายหมดเลยนะคะเป็นแบบเกี่ยวกับแมวหมดเลยน่ารักมากอย่างตัวเนี้ยแบบ
อือฮึ ใช่ ไปไหน
น่ารักอะอันนี้คือนำเข้ามาจาก
ไม่นะคะนี่ทำที่นี่หมดเลย
ทำเองเลย โอ้โห แล้วนี่ไปเรียนทำมาด้วยเพราะว่าเรารักแมวเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ใช้เวลาเรียนนานไหมคะ
คือตั้งแต่เปิดร้าน <laughs> เรียนตลอด
แต่ ก็อ๋อเรียนมาตลอดเรื่อยๆโอ้โหคุณชิโกะเก่งมากๆเลยแล้วใช้เวลาจากตอนไหนมาทำแบบนี้คะเวลาว่างจากวันไหนเอ่ย
ค่ะค่ะ ก็คิดตลอด
คิดตลอดเรื่อยๆว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้โหนี่คือฝีมือคุณชิโกะนะคะเชื่อไหมว่าหลายๆคนอะทำไม่ได้นะ
ค่ะ
อย่างเพียวเหมือนกันรักแมวมากๆแต่เราก็ทำไม่ได้จริงๆอะแสดงว่าเราต้องใจรักจริงๆอะคะ
อือฮึ
คือถ้าเกิดคนที่แบบว่าเขารักแมวชอบแมวมากเขาก็จะซื้อไปเก็บไว้สะสมเพราะว่าเพียวแบบว่ากลับบ้านไปคงจะต้องซื้อกลับไปแบบว่ามีโต๊ะสักโต๊ะหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นช่องให้เขาแล้วก็ซื้อของไปสะสมแล้วมีรูปแมวหมดเลยแล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ละตัวมีความหมายไหมคะว่าตัวนี้มันแปลว่าอะไรก็ไม่น่ารัก
โอเคโอเคน่ารักนะ
น่ารักเฉยๆอะไรอย่างงี้โอเค แล้วนี่ได้ข่าวว่ามีการ์ตูน
ค่ะ
แมวเหมียวด้วยจะบอกว่าคุณชิโกะชอบเล่มนี้มากใช่ไหมคะ
ค่ะชอบมาก
หนูเมื่อกี้หนูแอบดูคุณผู้ชมคะแบบน่ารักตลกซึ่งถ้ามันมีแปลไทยบอกเลยว่าเพียวจะฟินมากแต่ว่าไม่มีขนาดเราแบบว่าเราอ่านไม่รู้เรายังรู้เลยว่ามันหามากได้ข่าวว่าแมวตัวนี้เป็นแมวจริงๆ
<laughs> ก็ตลก อืม ใช่ค่ะ
ถ่ายจากรูปจริงแล้วก็อยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆนะคะเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็มาเป็น
ค่ะ ค่ะ
story เรื่องราวแล้วก็มาเขียนเป็นตลกตลก
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
อันนี้เรื่องแมวนี่มันเป็นยังไงคะแมวตัวนี้
เป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็
แมวตัวนี้มีเป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็มีแมวตัวอื่นที่เป็นลูกน้อง
ใช่ค่ะ
ตลกมากมีดุลูกน้องด้วย
ใช่ค่ะ
มีทำหน้าดุมีบนใหญ่เลยโอ้ นี่น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้คนผู้ชายที่ถ่ายรูปอยู่ข้างในนี้เขาเป็นเจ้าของเหรอคะ
น่าจะใช่นะคะอืม
อ๋อ โอ้โห ดูสิแล้วก็ไม่ได้มีเล่มเดียวเนาะแล้วมีหลายเล่มมากๆเลย
มีหลายเล่มค่ะ
จะบอกว่าหนังสือพวกนี้คือหาซื้อไม่ได้ในเมืองไทยต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นคือ
ใช่ อือหือ
คุณชิโกะกับประเทศญี่ปุ่นก็เอาเข้ามา อยากได้อะเนาะน่าจะมีแปลไทยหรือว่าน่าจะมีขายในเมืองไทย แต่ไม่มีเลย ว้าวน่ารักมากๆแบบนี้เล่มอย่างนี้แพงไหมคะ
คือแพงมีบ้างค่ะก็ไม่แพงก็มีบ้าง
ประมาณเล่มราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ถ้าคือเงินไทยนี่ประมาณ400กว่าบาท
เงินไทย โอ้โห
อือหื
400กว่าบาท แสดงว่าแต่ที่นู่นถือว่าถูกเหรอคะ
ค่ะพูดถึงถูกนะคะถูกกว่าที่นี้
โอ้โห อย่างว่าค่าเงินญี่ปุ่นเป็นมันแพงกว่าเงินบ้านเรา
<laughs> อือฮึ
อย่างคนไทยไปช็อปนี่บอกว่าอื้อหือของญี่ปุ่นแบบจะสวยมันคุ้มค่ากับที่เราต้องซื้อมากๆแสดงว่าต้องแบบคนชอบจริงๆเพราะว่าในเมืองไทยจะมีหนังสือขายเยอะมากแต่จะมาประมาณ100กว่าบาท 200กว่าบาทแต่400ที่คนรักแมวก็คุ้ม
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
แต่ว่าค่าเงินของญี่ปุ่นเขาสูงกว่าเมืองไทยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องปกติ
อือฮึ
อยากอ่านเนาะนี่ถ้าเก่งภาษาญี่ปุ่นนะหรือถ้ามีแฟนญี่ปุ่นนะ
เออ
อ๋อนี่ต้องถามเลยทำไมคุณชิโกะถึงพูดภาษาไทยได้คะ
<laughs> ได้ค่ะเพราะว่าน่าจะอยู่นานแล้วนะคะค่ะ
อยู่นานแล้ว ถ้าเกิดว่าอย่างเพียวไปอยู่ญี่ปุ่นนานๆก็จะได้เองหรือเปล่าคะ
อือฮึเป็นของญี่ปุ่นเลย
อื
<laughs>
ม ให้ <laughs> แปลว่าสวัสดีเหรอคะ
ให้คือค่ะค่ะค่ะ
แบบทักทาย ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ให้ค่ะอะไร
ให้ อืม
โอเค อ่าดูนี่มีบอกว่าทำหน้าเซ็งๆกันเลยน่ารักจัง แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายแมวตัวอื่นใช่ไหมคะนี่
ก็ถ้าคือเล่นต่อไปเนี่ยค่ะมีนะคะค่ะ
อ๋อมีใช่ไหมคะอันนี้เป็นแหวน
ค่ะ อันนี้เป็นแหวนนะคะคือ
หู ยเท่าไหร่คะ
อันนี้1,400 บาท
1,400 บาททำไมถึงเราทำแพงเพราะเราแบบ
ค่ะ
limited edition เราไม่ทำมาบ่อย
เหมือนกับใช่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำยาก
ๆทำยากทำจากอะไรคะ
นิดนึงนะคะค่ะ เป็นต้นเหลือง
ทองอ๋อมันเป็นทองเหลือง
ค่ะ ต้นเหลืองแล้วก็ทาสีทำสีด้วยค่ะ
อ๋อ ซึ่งจะบอกว่าคนที่รักแมวเขาชอบแมวถือว่าคุ้มเพราะว่ามันไม่ได้มีขายทั่วไปแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ดูดิมีหลายแบบให้เลือกว้ายน่ารักมากๆเลย ว้าว แหวนสวยมากค่ะคุณชิโกะค่ะแต่จะบอกว่าก่อนอื่นนะเพียวขออนุญาตไปดูร้านได้ไหมคะว่ามีมุมไหนบ้างอะไรเงี้ยเผื่ออยากจะช้อปปิ้งเพิ่มเติมนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะอาหารอร่อยแล้วก็ได้ดูการ์ตูนหรือว่าได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับทางร้านนะคะขอบคุณคุณชิโกะมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเพียวจะพาคุณผู้ชมไปดูร้านนะคะว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยสวยไหมสวยไหม คุณผู้ชมคะภารกิจของเพียววันนี้นะคะ เพียวต้องถ่ายรูปคู่กับแมวเมียวนะคะให้ครบ4ตัวภายใน10นาที ถ้าทำได้นะคะ เพียวก็ถือว่าทำได้ไม่มีอะไร แต่ถ้าทำไม่ได้เมื่อไหร่นะคะ เพียวต้องโดนแต่งหน้าแมวเมียวขีดแบบเมียวเมียวเมียวแล้วก็โดนแต้มนู่นนี่นั่นจมูกแก้มเกิมเขาไม่อยากแต่งหน้าแมวฉะนั้นเพียวจะต้องทำภารกิจให้ได้นะคะ ว่าแล้วก็ไปหาแมวเมียว4ตัวดีกว่าเพราะแมวที่นี่นะคะโอ้โห บางตัวก็จับยากตัวก็จับง่ายนะคะเอาเลยแล้วกันเดี๋ยวเวลาหมดแล้วนะคะไปแล้ว อยู่ไหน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  หาแมวก่อนอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่เอาโทรศัพท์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  ไว้อยู่ทั้งสองตัวเลยรอดละ นะหนึ่งนะนี่แน่มาอยู่ตรงนี้เองอย่าเพิ่งถ่ายรูปเขาก่อนถ่ายรูปเขาก่อนเร็วๆรักเร็ว เมียวเมียว โอเคหนึ่งตัวแล้วเร็วๆมาโชคดีมากมีอีกตัวหนึ่งพอดีกินน้ำอยู่อ่ะตัวเมื่อกี้กินน้ำอยู่นะคะสงสารเขาเดี๋ยวโดนข่วนเอานะคะไปเอาตัวอื่นดีกว่าจับแมวได้อีกตัวแล้วค่ะสีดำสวยมากเลยเดี๋ยวชอบแล้วตัวนิ่มๆนะคะตกใจค่ะตกใจ รีบถ่ายก่อนที่จะหนีเขา บ๊ายบายบ๊ายบายตัวเล็กขอโทษนะขอโทษนะ เฮ้ยตัวนี้นอนสบายมากไม่ต้องวิ่งเลยขอร้องเดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวมันหนี <laughs> ตาเอ๋ เมื่อกี้กินน้ำอยู่ใช่ไหมล่ะ ตัวนี้เชื่องมากเลยอะ ไม่ไปไหนไม่หนีด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้ม เดี๋ยวก่อน เอากล้องก่อนนะ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันแล้วหนึ่งสอง โอเคไปก่อนนะเดี๋ยวเวลาไม่พอ บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้เมียวเมียวเมียวโอ้ อยู่ไหนอะ <laughs> เจออีกแล้วตัวนี้ก็นอนขี้เกียจอยู่น่ารักมากๆเลยมานี่มานี่นี่ เฮ้ยตัวนี้ ชิโร่หรือเปล่าวะไม่ใช่แน่ๆเลยลูกชิโร่ ตัวนี้ลูกชิโร่เหรอ ลูลูนะคะลูลูขออนุญาตนะดูนี่นั่งนิ่งไม่กล้ารบกวนเลยอะ ลูลูครับขออุ้มหน่อยนะคะผู้หญิงผู้ชายคะพี่ ผู้ชาย ลูลูขออุ้มหน่อยนะ ลูลูขออุ้มหน่อยนะคะโอ้โห หนักมากอันนี้นะคะชื่อลูลูเป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะแต่เป็นลูกของชิโร่อาย ไม่เอาไม่ให้หนี ขอนิดเดียวนะคะขอนิดเดียวนิดเดียว อ๋อ ดูค้างด้วยอะแบบว่าขู่อะ โอเค6 6 6คุณผู้ชมคะดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเพียวก็ทำภารกิจสำเร็จนั่นเองนะคะเพราะว่าภารกิจของเพียวก็คือการที่จะต้องถ่ายรูปคู่กับแมวเหมียวนะคะให้ครบ4ตัวภายใน10 นาทีแล้วทำสำเร็จแล้วเย้เย้ในเขาตัวนี้ซนมากแต่น่ารัก น่ารักแมวแมวคูคูคูโอ้ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วบ๊ายบาย เนี่ยมาชอบเล่นอยู่ข้างในตาเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะให้กล้องมองหน่อยสิตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะตาเอ๊ะ สีดำมองไม่เห็นเลยดิ ตอนนี้นะคะเพียวก็พามาชมภายในของร้านค่ะว่ามันมีอะไรขายบ้างนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นของขายนะของช็อปแบบว่าซื้อเป็นของฝากก็ได้เก็บสะสมก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้คือแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะมันเป็นรูปแมวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแมวรูปแบบไหนก็ตามนะคะคือแบบเขาทำเองปั้นเองหมดเลยทำเองทุกอย่างหมดเลยแสดงว่าคุณชิโกะเนี่ยคือเป็นคนที่แบบรักแมวจริงๆ ดูดิน่ารักอ่ะมีแมวอ้อนแบบอ้อนๆด้วยอ่ะต้องดูหน้าแบบ น่ารักมากอ่ะตัวละร้อยกว่าบาทเพราะว่าที่แพงเพราะว่าคือมันทำยากและเมืองไทยไม่ได้มีขายเยอะนะ มันต้องแบบเป็นคนที่เขารักจริงๆนะคะ อ๋อน่ารักมากเลย คุณผู้ชมคะคำคมนมเย็นของเราวันนี้นะคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะนมไม่เชื่อก็ดูสวยปะ <laughs> บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวนะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเพียวก็ได้พามาชมวิวของที่ร้านชิโกะแล้วนะคะทั้งชมวิวชมความน่ารักของแมวเหมียวนะคะแล้วก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะคะก็ถึงเวลาแบบกลับบ้านแล้วหมดเวลาแล้วดูดิมันน่ารักมากเลยอะเขาไม่อยากกลับแต่ว่าหมดเวลาแล้วว่าสังเกตเดินสังเกตเดินยังคือจะชอบตะปบแล้วก็มีเหล่ไปข้างๆนะคะอย่าลืมนะคะติดตามรายการกินนมชมวิวได้นะคะที่ช่องสวัสดีทีวีค่ะจาน PSI 69 แล้วก็กล่อง GMZ นะคะช่อง 39 นะคะเราจะเจอกันอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะจะได้พบทั้งความน่ารักเซ็กซี่สดใสแต่ว่าหาสาระไม่ได้ <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ